กราบทักทายสบายดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนเนาะเมื่อคืนก็ได้วัตถุดิบมาเป็นเอ็นแก้วหลังจากวันพ่อวันแม่ยังแล้วไปเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จัดเมนูมื้อนี้เป็นเอ็นแก้วเป็นเอ็นขาหลังเนาะพี่น้องเนาะ เอ็น ถ้าต้มบ่ดีนี่จะเหนียวเนาะพี่น้องเนาะแต่นัดสัตว์ไปสองน้ำน่าจะไหวอยู่นะ หาเคี่ยวบ่ดีโปรดหลีกเลี่ยงเด้อพี่น้องเด้อนี่แล้วก็ต้องรีบกินมันเป็นไขพี่น้องเอ้ยกินเกมเบียร์นี่ติดอยู่บนเพดานนะพี่น้องเบิ่ง ความเหนียว มีดบ่ได้กินต้องเอาแบบนี้นี่กึด กึด กึดนี่ก็เป็นความชอบของส่วนบุคคลเนาะเป็นหยังเนื้อดีๆคือบ่เอามากินกันพะนะคือไปเอาเอ็นมากินอันเนี้ยมันนี่มันมีประโยชน์บ่มีประโยชน์เด้อพี่น้องเด้อคอลลาเจนเด้อเพิ่นว่า อ่ะหลังจากซอยเป็นชิ้นเป็นตอนแล้วก็ นี่ เฮ็ดแจ่วขมจุเอานั่นตัวมีพริกข้าวคั่ว ลงไปใส่ต้นหอมจักหน่อยใส่ดีจักหน่อยอันนั้นตัวจุกินเล่นๆนี่แหละครับเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นเมนูรอบดึกกันกับข้าวก็กินกันยามแลงกันเรียบร้อยแล้วครับเอามาเบิ่งหน้าตามาเบิ่งหน้าตา หน้าตาของไอ้แจ่วจะเป็นแบบนี้ล่ะก็นี่ครับเอ็นที่เฮาซอยเรียบร้อยเนี่ยมันสิมีส่วนที่อ่อนแน่แข็งแน่เนาะครับเนาะเคี่ยวบ่ดีนี่โปรดหลีกเลี่ยงอีหลีครับผมแต่นัดต้มสองน้ำเปื่อยๆแซ่บอยู่ครับเมนูรอบดึกต้มเอ็นแก้ว